ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวแฟนคลับจะคิดถึง
ชวนมาดูไอ้นี่ด้วยนะ
เออเออพรุ่งนี้อย่าลืมมาประมูลกันนะ
แม่ซื้อบัตร
อ๋อ
แล้วก็คอนเสิร์ตโอเค
อะไรอย่าง ทำไมเงียบกริบทำไมเธอไม่พูดอะไรเลย
เป็น ไลฟ์แบบ Panda Channel นะครับ แต่ว่าจะเป็นเขาไม่มองผมผมมองเขาครับผมเนี่ย
เห็นไหมคิมมอน2,000 นะจ๊ะ
เฮ้ย มีตังค์ด้วยมีตังค์ด้วย เมื่อกี้คุยกันกับคุณบิ๊กครับผมเนี่ยฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับล่าสุดในน้องๆผมแบบพัฒนาขึ้นแล้วครับผมแบบไลฟ์ทีนี้แบบคน1,500นะครับผมบอกเฮ้ยเท่าผมเลยครับผมก็เลยเข้ามาให้ทุกคนดูว่าจริงๆแล้วน้องเติบโตมากเห็นไหม2,000 กว่าเองใกล้เคียงกัน
ไม่เหรอ ไม่ใกล้
<laughs> ครับผม นี่อยู่ในช่วงเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจากไปถ่ายซิทคอมเรื่องบอกได้ไหม
บอกได้
มันนี่ที่รักนะครับ
ในคิวก็ลงไว้
อ๋อเหรอ
ได้ไหม
โอ้วันนี้ขอบคุณ food support ด้วยนะฮะมาเต็มเลยนะคนในผมดูเท่ขึ้นเยอะเลยฮะเวลาแบบ มี food support มาแล้วทุกคนแบบว่าทิชผมดีมากเลยขอบคุณทุกคนด้วยนะ
คนในกองบอกว่ามาอีกได้ไหม
นี่น้องตังอ่ะสวัสดีฮะน้องตัง เดี๋ยวเรื่องมันนี่ที่รัก on เนี่ย ช่วยไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับไปดูเยอะๆนะครับเขาจะได้ให้ผมเล่นเล่นยาวครับตอนนี้ผมวางแผนไว้ว่าให้เขาให้ผมเล่นยาวนะครับผมถูกใจบทมากเลยบทดีมากเลย เดี๋ยวนี้มันมี save live ไหม
มี
ต้อง save ไหม เนี่ย ไม่ชอบไลฟ์ใน IG เพราะว่ามันคุยไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขาเขียนมาใช่ไหม ข้อความมาอย่างเงี้ย
ใช่
ผมกว่าผมจะตอบเนี่ยผ่านเขาไปประมาณ5 นาทีแล้ว อืม
แต่ก็ยึดคนที่เห็นล่าสุด
อืม
อ๋อ
ตาแดงเลย วันนี้กินกาแฟไปประมาณ5 แก้ว อืม
อ่ะเงียบ
อ่านคอมเมนต์อยู่ไง
อ๋อ
อ๋อเราคุยไม่เก่งไงเป็นคนแบบพูดน้อย
อ่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
พี่คิมพรุ่งนี้หนูสอบโอเน็ตให้กำลังใจหน่อยอ่ะเห็นไหม
สู้ๆครับโอเน็ตยังมีอยู่เหรอโม
ก็ที่ไงเขาเขียนว่าโอเน็ตอะ
ไม่มีหรอก มีเหรอโอเน็ตอะเดี๋ยวนี้มีปะ
ไม่มีมีแต่แพดแล้วไง
เออไปเรียนที่ไหนมาเนี่ยมีโอเน็ตบ้าหรือเปล่า
ไม่
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันนะครับคิมมอนคอปเตอร์บาร์เลยนะครับ
แอดโอเน็ตไม่ใช่เหรอ สองอย่าง
อ๋อเหรอ
แล้วก็เหมือนว่าจะมีประมูลภาพที่เขาเอาไปขึ้นโชว์ที่ MBK ด้วยนะ
สี่ภาพสุดท้าย
เป็นสีภาพสุดท้ายนะครับก็ ใครอยากได้ไปนี่ก็ สวัสดีอัดด้วยนะเป็นไงมั่งเขาประกาศผลยังไงเรื่องที่เราไป casting มาเรื่องที่อ่ะ อยากทำงานกับน้องเหมือนกันนะ
แล้ว
เอออัดกรีนอัดกรีนดีครับ
โปรเจกต์อะไรนะมินเลียนบอยเป็นยังไงบ้าง
มิลเลียนบอยครับ ใบ้ให้ว่าเร็วๆนี้จะได้เห็นบริการคิมมอนแล้วนะเร็วนี้นะครับผมรอติดตามเพจเขาไว้ น่าจะได้มีโพสต์กัน เร็วๆนี้เลยนะครับ หน้าผมใกล้ไปไหมไกลกว่านี้หน่อย
วิเขาสอบโอเน็ตกันจริงๆนะเนี่ย
จริงเหรอ
มีคนมาอีกแล้วอ่ะสอบโอเน็ตไหม
โอเน็ตเขียนแพดไง
อ๋อโอเน็ตกับแกดแพด
ฮะ
โอเน็ตมันคือความรู้ทั่วไปต้องสอบอยู่แล้วบังคับ
อันเดียวกันเหรอ อืม ไอ ผมเก่งวิชานี้มากเลยตอนสมัยสอบอะไอที่มันแบบว่ามีข้อสี่ข้ออะที่มันเป็นสี่เหลี่ยม
แพดกับแพดโอเน็ต
สี่ข้อแล้วอันไหนคือข้อนั้นนะเขาเรียกว่าอะไร
อย่าง ลืม
บรนัยเอ้ย
ความรู้อะไรนะแบบความรู้อะไรสักอย่างอะ
เขารู้แล้ว
ที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแปดอันเอ้ยแบบสี่ข้ออย่างเงี้ยที่มันหมุนหมุนหมุนแล้วสามอันไหน
อ๋อเขาเรียกว่า
อันไหนคืออันที่แตกต่างอะ
นะลืมแล้วว่า
เออ
เรานึกออกอยู่นึกออกอยู่
ช่างวะ
เออแบบคำถามที่แบบเหมือนวิเคราะห์อะตรงวิเคราะห์อะอะไรประมาณนั้นอะเฮ้ยผมเซียนมากเลยนะผมแบบตอบได้ทุก
อวยพรวันเกิด
เขาถามว่า
ข้อเลยอะ
วันก่อนอวยพร
are you try
ผมจะทายอะไรดีครับ
ไม่เหนื่อยไหมอ่ะคุณเหนื่อย
อะไรเอ่ย <laughs> อ๋ออะไรเอ่ย อายุทายไงอะไรเอ่ย
เออค่ะ
อืมอะไรเอ่ย อืม อ่า
เดี๋ยว อะไรนะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เด็ก ใกล้ถึงบ้านผมแล้วนี่มาเนี่ย
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อืม คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรเหรอ
แฟนมีตเราล่ะ
เออ fan meet นะครับก็
เรา ได้
สนุกมากแน่ๆครับผมเพราะว่าคอนเสิร์ตของไอ
เดี๋ยวเราจะสู้ใช้พลัง
เอ่อ วายไลฟ์
ไว้
วายรักนะ
อ่า
อันนั้นน่ะน่าจะสนุกมากครับเพราะว่าน้องๆสู้บอยทุกคนนะฮะรวมถึง SB5 BKC เนี่ยทุกคนเป็นนักร้องกันหมดแล้วก็เต้นเก่งกันหมดยกเว้นผมนะเพราะงั้นเนี่ยผมว่าโชว์มันต้องออกมาสนุกมากแน่ๆนะครับอย่าพลาดนะครับอย่าพลาด หนูป.6 พี่คิมป.6 ก็ยังเป็นโอเน็ตอยู่ว่างั้น พี่คิมชอบวิชาไหนบ้างครับ นึกก่อนนะ ชีวิตเคยชอบวิชาไหนบ้างไหมเนี่ย
ศิลปะไหม
ศิลปะไม่ชอบวาดรูปไม่สวย
พละค่ะ
แล้วเธอเคยเรียน
พละเกรดสี่ตลอดแต่ถามว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบ
เธอเคยเรียนนี่ปะ กระบี่กระบอง
กระบี่กระบองก็ชอบเออก็ไม่ชอบ
เคยเรียนปะ
นี่ไงไอ้เยเนี่ยนะอะไรนะจ้วงควักยกอะไรเงี้ยเนี่ยทำมาหมดแล้วเนี่ย
เออ
หิวข้าวนะ
อุ้ย คุณบอกเจตีมาว่า
เฮ้ย เฮ้ย บอมนี่นี่จำได้ไหมนี่ นี่
วายฉันเจอกันอยู่ฉันเจอกันอยู่
เอ้ยไอ้น้องรักเอ้ย เอ้ยคิดถึงว่าบัฟโฟอ่ะสี่คนนี้บัฟโฟ comeback ป่ะสักหนึ่งซิงเกิลไหมเราอ่ะ ไอ้แบงก์ก็อยู่กับพี่อยู่เนี่ยซีฟ้าก็ทักไม่ยากเนี่ยเหลือบอมมาหายไปเยอะสุดเลย
ค่ะ
ขอหน้าตลกตลกหน่อยครับอยากเอาไปเป็น ดิสไลน์สแควร์ ตลกพอไหมนี่
คิดถึงพี่บิ๊กมาก คิดถึงบอมแบมเหมือนกัน
เออนี่เลย เอ
ต้องมากินข้าวกันสักมื้อแล้วล่ะ
อ คุณบิ๊ก comeback คุณบิ๊ก comeback แต่รอบนี้เขามาเขาจัดการน้องๆแบบซูเปอร์บอยในค่ายอยู่หมัดเลยนะเขาไม่เหมือนยุคเราเว้ย ยุคเราเขาเอาเราไม่อยู่อ่ะบอมเขาแบบว่า
อย่าร้าย
ร้องไห้เขาร้องไห้เพื่อพวกเรา
อย่าร้าย
แต่อันนี้คือเขาคุมแบบเขาคุมอยู่เลย แจ่มมากนะ บัฟโฟจะ comeback ไหมอันนี้เขาอยู่กับบอมนะฮะ นี่อยู่กับบอมเลยครับ <laughs> อย่างเห็นพี่คิมเต้นลีลอดกับพีเตอร์ โอ้เต้นไหวเหรอ
ไหวไหมยังเต้นไหวอยู่ปะ
เต้นไหวไหมล่ะ
ไหวสิคิม
อ๋อโอนิกเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีสุดท้าย
อื ม ไม่มีใครเอาเราอยู่ จริงบอมแบม
เออ
ลอง request ไปหา
ไม่บอมแบมกับผมนี่ถือว่าเป็นแบบตัว soft นะ
อ่า
ตัว soft ตัว soft นู่นสองคนนู้นน่ะไอ้สองตัวนะไอ้แบงค์ไอ้ฟีฟ่านะคือตัวแสบ เราเป็นตัว soft เราเป็นตัวใสๆใช่ไหมบอม
อ่าไหนคิมว่าลองแบบว่า คุยกับแฟนคลับหน่อยสิ
อ้าวเหรอผมไม่ได้คุยกับแฟนคลับเลยเหรอ
request อ่ะ
โอ้จะถึงบ้านอยู่แล้วไม่รีแล้ว
อ้าวก็ได้คนหนึ่งไงก็สักคนหนึ่งก็ได้
อ้าวเหรออ่ะใครขอ request มาเดี๋ยวผมจะกดไปเนี่ยอ่ะ
กดเป็นปะเนี่ยอ๋อเป็นอยู่
ทำไงเนี่ยดูคำขอเหรอ
ใช่
ไม่เอาจะเป็นคนนี้ได้ไงอ่ะ
ก็
ต้องดูไหน
ก็อย่าเพิ่งเออ
อันนี้อ่ะ
ก็ดู
ถึงแล้วเด้อ
มีอยู่3 คนอ๋อไม่ใช่ดูทั้งหมด มีอยู่4 คนเอง
ก็เราไม่ได้บอกให้เขา request มาไง
5 คนแล้ว เอาใครคนไหนดีอ่ะ
หลับตาจิ้มเลยคนหนึ่งจบจบ
หลับตาจิ้ม 1 2 3เนี่ยอ่ะ โคไปเลยนะ จิ้ม ติดไหม
ก็คือเขาไม่กล้ารับฉันว่า
เหรอ ใจถึงเปล่า
มาไหม
บ้านเลขที่เผื่อพี่บอกอ๋อต้องบอกอยู่ดีอะ
อ๋อ
โอเคฮะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมต้องบอกบ้านเลขที่นะครับผมเดี๋ยวทุกคนรู้บ้านเลขที่แล้วสวย
โอเค จะเอาไปตีหวยเนาะ
ใช่เดี๋ยวสวยนะครับเดี๋ยวเอาไปตีหวยกันหมดนะครับเดี๋ยวไม่ถูกก็จะโวยผมวันนี้ ราตรีสวัสดิ์นะครับ <laughs> มาแค่นี้อะไรวะคนดูงงจัดเลย บ๊ายบายเจอกันนะครับ